ขอบคุณแฟนๆทุกแว้นแฟนๆสังทองและช่วยกันและมองสังทองนักร้องคนเอา กลับมาอีกทีคราวนี้รับรองไม่เบา อย่ามัวนั่งเศร้ากับเก่าอยู่เลยเป็นแฟนฟังเพลงตะลุงลูกทุ่งของเราชาวไทยฟังไปเต้นไปสุขใจหัวเราะยิ้มแป้น สนุกร่าเริงบันเทิงถูกใจแฟนๆสนุกเหลือแสนแฟนๆของผมสังทอง คุณติ๊บคุณต้อยคุณน้อยคุณแมวคุณเก่ง คุณเอกกันเองมีเพลงละหนึ่งไม่มีสองกลับมาเถิดน้องกลับมาและฟังสังทองทั้งเต้นและร้องช่วยมองให้ความเมตตา ไม่ขออะไรขอเพียงน้ำใจก็พอ กลับมาเถิดน้องอย่ามัวงอนงอนี่นา รับฟังเหมือนเดิมช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงแด่แฟนทั่วหน้ากรุณาเมตตาสังทอง เมตตานักร้องคนนี้กันสักหน่อย คนละสิบยี่สิบอย่าปล่อยให้บัตรหมดกระเป๋านะพี่จ๋า คุณติ๊บคุณต้อยคุณน้อยคุณแมวคุณเก่ง คุณเอกกันเองเพลงหนึ่งไม่มีสองกลับมาพัดนอกลับมาฟังสังทองทั้งเต้นและร้องช่วยมองให้ความเมตตา ไม่ขออะไร ขอเพียงน้ำใจก็พอ กลับมาเถอะน้องอย่ามัวงอนงอนี่นา รับฟังเหมือนเดิมช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงและแฟนทั่วหน้ากรุณาเมตตาสังทอง แม่ครัวกันสักหน่อยพี่จ๋า แม่ครัวจ๋า วันนี้แกงอะไรจ๊ะ
ไม่ใช่แกงเขียวหวานไก่จ้า
แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยกับน้องสักจานคงดี แม่ครัวเจ้าข้าอย่าหาว่าพี่เสพสัง บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นทุกวันทุกปี ในครัวตรงนั้นมันห้องบ้านพี่แค่ คนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ มือน้อยๆน้องก็น้อยกระเด็น มือซ้ายเย็บส่งมามือขวาวาง หากได้น้องรักมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่เตือนไปทางไรมา แม่ครัวคนนี้เย็นนี้จะแกงอะไร อยู่กินกับใครไหมและเพื่อนที่นั่น แกงวันอนงร้อนห้องเข้าคันได้กินรวมกันพี่คงนอนฝันถึงแก แม่ครัวจ้า แม่วันนี้แกงอร่อยอร่อยนะแม่ครัว แม่ครัวคนนี้เย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอให้พี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยกับน้องสักจานคงดี แม่ครัวสตาอย่าหาว่าพี่เสกสรร ละบ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นทุกวันทุกเว ในครัวนมนั้นมันต้องบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ มือน้อยน้องก็น้อยกระเด็น มือซ้ายเจ็บส่งมามือขวาวาง หากได้น้องรานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่เตือนไปทางไรมา แล้วแม่ครัวคนนี้เย็นนี้จะแกงอะไร อายุกินกับใครไหมแล้วเพื่อนที่นั่น แกงวันอนงร้อนห้องเข้าพันได้กินรวมกันที่คงนอนฝันถึงแก ตกรอบนี้สามชาเด้อ
ไม่รักทำไมไม่บอก มันลงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คุณหลายใจ
โอ้คนหลายใจ
ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมคนหรือแดงไม่รู้จัก ผู้หญิงเขารักเล่นทำไมแล เฉยชาเชือกแช่ หน้าก็แพ้ผู้ชายปล่อยฉันยังไฟรักคุณยอมทนรัก ปากหวานไม่ได้ พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณมาทำลายจิตใจฉัน
คุณไม่รักทำไมไม่บอก
มาลวงหลอกให้ฉันงวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ
คุณไม่รักทำไมไม่บอก
มาลวงหลอกฉันแล้วทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดหรือรักคุณรู้ คุยเขาเรื่องแรกทำไมแล คือชายเชือนแท้ หน้าต้องแพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณทำทรกพูดจาก็เพราะปากหวานไม่ได้ พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณทำลายจิตใจฉัน
คุณไม่รักทำไมไม่บอก
มันลวงหลอกให้ฉันงวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ
หมดรอบหมดรอบขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับบัตรธรรมดาด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ
นี่ยิ่งดึกยิ่งคนยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะขอบพระคุณด้วยแล้วกันเนาะบัตรของเรายังไม่หมดนะ
อ่า ครับ ใช่ครับผม
เมื่อสักครู่ไปไปไปทำเพิ่มมาอีกสองร้อยใบแล้วนะ
<laughs> แหมพิมพ์ไวเหลือเกิน
หยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่นขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่ร่วมซื้อบัตรซื้อตั๋วก็พรุ่งนี้งานครับงานปิดทองประจำปีวัดถ้ำแก้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งค่ำคืนนะครับพรุ่งนี้
ใช่ครับผม
ก็มีน้องๆนางรำหกคณะกันเลยทีเดียว
อ่า
นะครับผมก็สำหรับท่านใดที่อยากจะมาร่วมสนุกนะครับผมก็มาร่วมสนุกได้เลยและการสำหรับค่ำคืนพรุ่งนี้อีกหนึ่งค่ำคืนนะครับผมแล้วก็จบจากค่ำคืนพรุ่งนี้เราก็ไปต่อกันที่นะตันกงฟู้ดแฟร์นะแล้วก็ทุ่งจับยวนฟู้ดแฟร์แล้วก็ต่อกันที่งานประจำปีวัดบางบัวนะครับผมก็มีรำวงกันให้ร่วมสนุกทุกคืนเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ยังไงฮะ ครับผม ครับ ครับ
เอฟ ซี หลายๆ เอฟ ซี ด้วยแล้วกันเนาะไม่ว่า
อ่า
เอฟซี กับทีมงานเพลินพิศวงศ์ทศวรรณด้วยแล้วก็เอฟ
ครับผม
ซี กับทีมงานเพชรโสภาด้วยนะครับผมแล้วก็
อ่าฮะ
เอฟ ซี กับทีมงานขวัญชัยตันกงด้วยก็ข ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันนะครับผมเขาเรียกว่าถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ไม่มีน้องๆนางรำเหมือนกันเนาะแล้วก็ผมก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่มาให้กำลังใจน้องๆกันทุกคืนเลยแล้วกันเนาะแล้วกับพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมฝากชื่อฝากเสียงด้วยแล้วกันกับพวกเรานาวาแบนด์ด้วยเนาะ
ครับผม ครับ
วันนี้เราก็มาเล่นเป็นคืนปิดท้ายด้วยแล้วกันนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะเจอกับทีมงานลุงอรุณ
อ่าฮะ
Entertainment ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับกับทีมงานเดชาโชคกรุ๊ปด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็กับทีมงานพี่เอกด้วยแล้วกันที่ไว้วางใจกับทีมงานพวกเรามาด้วยเลยเนาะ
ใช่ ครับผม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปนี้นะครับรอบบัตรธรรมดาอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันก่อนที่จะเข้าสู่บัตรเหมากันนะครับผมรอบนี้เมื่อสักครู่แนะนำจังหวะรำวงกันเข้ามาสำหรับรอบบัตรธรรมดารอบนี้สามผลงานเพลงเช่นเดิมแล้วกันนะครับ ยนยาเล ยนละไม่ยนยาเล เจ็บใจว่าเอไม่รู้จะเล่ไปหางไหน จะซื้อเปลยวนที่สายอ่อนย้อนมาให้น้องนอนเช้าไปเย็นไป เหลือปิ้งไรยุงวิ่งไม่อุ้งมาตาย จะคอยทักควายละไมให้ยุงบินมา ตา สายตามาจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านอุรา จะแย้มเธอก็ไม่แย้ม จะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มมองหน้า ยามละว่าเธอยิ้มมาถ้าจะโดนหัวต่อ เจ้าช่อมาลีคนดีแล้วก็พี่ก็มาสวยจริงนะใช่มาแกล้งยงเดินไปไหนผู้ชายติดล้อเลือกเงินไปยอจะให้คุณพ่อไปขอทั้งนี้ ไกลเข้าไปอีกนิดนะ ชิดแล้วก็ไปอีกหน่อยรักไกลสาวน้อยเองละคงหายเมื่อยเพลียอยากบอกรักยังไม่กล้า วันตาละไม่ยอมเขาเพียคิดไปหัวใจละเพียอยากพาเมียในวงรับวง ลมแสงเดือนมายืนส่งมางำใบหน้าและมานิ่มอนงรำยักเอวละมายักไกลรักไกลๆหัวใจไม่งงฉันรักเธอละเมอพะวงขอไปส่งบ้านน้องเอาไหม แจ่มจริงทั้งทานดางามตาจึงแม่วันใจคืนนี้ฉันมี ความสุขสนุกอารมณ์เริงฤทัยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวหาลูกสะใภ้ให้แม่สักคนหาลูกสะใภ้ให้พ่อ สักคน สามชากับของปลอม โลกนี้มีอะไรแปลกจริง เรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเมื่อจำอย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง
อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง
ขอพูดอีกครั้งเถิดนะน้องนางเจ้าอย่าเพิ่งเชวปากแดงแดงตากลมกลมปลายผมทองอกโตโตเหมือนแตงโมที่เหี่ยวแต่ทำไมน้องสาวถึงเดินวิว
แต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็ว
น่ากลัวคงหิวเอามาแต่ของปลอม ของปลอมไม่มีมีแต่ของแท้ ของไม่จริงมันจึงไม่ฉันไม่ไหว พยายามร้ายจะให้มันไหวก็คงไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
สงสัยข้างในก็เป็นของปลอม
ที่แม่เนื้อหอมปลอมไม่หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้เพศกว่าเดิม หน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกระทยมที่กับยายของฉันที่บ้านทุ่ง
เอายายของฉันละที่บ้านทุ่ง
แกปล่อยเสือเลยพุ่งยานเป็นโถงกาแฟ จับเสื้อให้ดีเริ่มตึงเสื้อเริ่มยานถึงสะดือแล้ว
พูดจะเห็นภาพเลย
ของไม่จริงมันจึงไม่ฉันไม่ไหว เขย่าไรให้มันไหวก็คงไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
สงสัยข้างในก็เป็นของปลอม
ที่แม่เนื้อหอมปลอมไม่หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้เพศกว่าเดิม หน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกระทยมที่กับยายของฉันละที่บ้านทุ่ง
เอายายของฉันละที่บ้านทุ่ง
แกปล่อยเสื้อเลยพุ่งยานเป็นธงกาแฟ
ต่อเนื่องช่วงนี้เลยแล้วกันนะ
จากอีสานบ้านนาให้หัวกรุงอยากเห็นเฮยลา จะเดียวหกบ้านนาที่เกิดเลยบ่ได้ไม้กันนอนกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ รักโดนนอนใช้ละวันอะไร ไอ้อยู่ไกลละหัวใจไม่มา อยู่ไกลละหัวใจไม่มากินฮอตเด็กก็ฟังกินฮอตกันนักร้องเพลง หนุ่มเมืองลุงวุ่นวายคนหลายใจบอดีไม้วัน มาเนมาดอนที่วางเวงบอดีเล่งไทยยังคงจำเสียงต้องเสียงหูบังหวัดใจ เรียนมาหัวใจยังคงแน่นเหนียว อยู่กับหัวใจแห่งเดียว อยู่กับหัวใจแห่งเดียวผู้สาวลูกเขาเลี้ยงอยากเปลี่ยนใจตัวเอง ไอ้กูไอ้ไอ้ที่เธอไอ้น้อยมาหนักว่าไอ้เรื่องมันนั่นเรียนนั่นเรื่อง นี่เป็นเสียงรักของผู้สาวลายเอง นี่เป็นเสียงรักของผู้สาวลายเองเพราะว่าเสียงเพลงร้องได้หัว เมื่อมังลงเต็มทนเมื่อคนลงคนมังลง อยากจะ ทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองลุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่มีใจได้เดินใจยึด ไม่มีใจได้เดินใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุย ไอ้ลูกไอ้ไอ้ที่ไอ้น้อยเอวมาหน้าว่าเดี๋ยวมันนักเรียนเดินเพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวลายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวลายเองมาฟังเสียงเพลง ลุกเลยนะ เมื่อมังลงเต็มทนเมื่อคนลงคนมังลงไหล อยากจะกลับ ทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองลุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานมาไปหัวใจฉันคงแหลกลาไม่มีใจเลยจะวางใจยึดมัน ไม่ใจได้จะวางใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุย
หมดรอบหมดรอบ ครับผมเรียกประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะครับผมรถหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารแปดหกศูนย์ห้าเพชรบุรีนะครับผมกไก่ททหารแปดหกศูนย์ห้าเพชรบุรีเดี๋ยวรบกวนขยับรถของท่ สักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะก็อาจจะฝังทางอยู่แล้วกันขยับรบกวนนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาสนุกกันใหม่เนาะอาจจะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ขออนุญาตขยับรถสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมกไก่ททหารแปดหกศูนย์ห้าเพชรบุรีนะครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวเรียนเชิญนะพี่ๆที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเรียบร้อยเลยแล้วกันฮะแล้วก็ประมาณห้าทุ่มครึ่งฮะรับรองนะครับผมพี่ๆที่ซื้อบัตรไว้นะฮะเราจัดให้ฟรีแน่นอนห้าทุ่มครึ่งเราจะปล่อยแบบฟรีๆยาวๆไปเลยแล้วกันฮะอดใจรออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะพี่ๆที่เดินทางมาถึงนะขยับขยายเข้ามาใกล้ๆได้เลยเนาะบางท่านอาจจะยืนนั่งนอกอาจจะเมื่อยนะครับผมเก้าอี้ก็ยี่สิบบาทเท่านั้นเองฮะ
ครับผม
ยังอยู่เยอะเลยแล้วกันนะครับผม
อ่า
ซื้อของเข้ามาแล้วก็มานั่งดูนั่งทานที่นี่ได้เลยอ่าพอทานเสร็จแล้วก็เรียนเชิญนะฮะพอรู้สึกว่าตึงๆท้องหน่อยขึ้นมาเต้นให้ย่อยสักหน่อยแล้วกันเนาะ
เออ
เดี๋ยวรอบต่อไปนี่รอบอะไรพี่รอบเหมาใช่ไหม
ครับผมรอบต่อไปนี้ก็เป็นรอบเหมากันบ้างแล้วกันนะฮะสลับท่านแรกกับทีมงานน้องนัทนะครับขวัญใจตาลกงด้วยแล้วกัน
ครับ
เอฟ ซี น้องนัทขวัญใจตาลกงนะครับผมแล้วก็ตามไปด้วยนะฮะคุณพี่ศรัทธาภูผานะครับผมหรือว่าปาทอนเนาะ เอฟ ซี น้องนายเพลินพิษด้วยแล้วกันโอ้โหเหมามายี่สิบใบกันเลยทีเดียวนะครับผมขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับผมกับ เอฟ ซี น้องนายเพลินพิษด้วยแล้วกันเนาะขอบพระคุณแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ว่าจะซื้อบัตรธรรมดาก็ดี
ครับ
นะผมซื้อบัตรเหมาก็ดีวันนี้เราได้บุญได้กุศลร่วมกันเนาะ
อ่าฮะ